ท้องลมคืออะไร ลูกยังอยู่หรือหลุดไปแล้ว Family Man คุณพ่อมือใหม่ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าท้องลม และอาจจะยังไม่ทราบความหมาย จริงๆแล้วคำว่าท้องลมทางการแพทย์ หมายถึงการแท้งลูกในรูปแบบหนึ่ง ในช่วงระยะเริ่มต้นของการตั้งครรภ์ แต่ไม่ได้หมายความว่าวางแผนการทำแท้งนะครับ โดยหลังการปฏิสนธิ ไข่จะเคลื่อนตัวไปฝังบริเวณมดลูก แต่ตัวอ่อนไม่สามารถพัฒนาและเจริญเติบโตต่อไปได้ ซึ่งท้องลมสามารถเกิดกับผู้หญิงได้ทุกคน อย่างไรก็ตาม คนที่เคยท้องลมสามารถท้องในครรภ์ปกติในครั้งต่อไปได้ การท้องลมเป็นอย่างไร รู้สึกเหมือนว่าตัวเองก็เหมือนคนท้องปกติ เพราะจะไม่มีอาการแสดง ไม่มีความผิดปกติอย่างอื่น เช่นปวดท้อง หรือเลือดออกทางช่องคลอดเลย ร่างกายกำลังจะปรับเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการตั้งครรภ์ จึงจะยังไม่มีอาการชัดเจน จนกระทั่งคุณหมออัลตราซาวด์ครั้งแรก และพบว่ามีถุงรกใหญ่ขึ้น แต่ไม่มีตัวอ่อน สาเหตุของท้องลม สำหรับสาเหตุของท้องลมนั้น ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ แต่เชื่อว่าเป็นสาเหตุจากธรรมชาติ เมื่อไข่ปฏิสนธิกับอสุจิ และเกิดการแบ่งเซลล์ขึ้น เซลล์บางส่วนจะพัฒนาเป็นตัวอ่อน บางส่วนจะพัฒนาเป็นรกและเนื้อเยื่ออื่นๆ บางครั้งการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างตัวอ่อนล้มเหลว เซลล์ในถุงน้ำคร่ำยังสามารถพัฒนาต่อไปในมดลูกได้ รกก็เริ่มก่อตัวขึ้น แต่ตอนนี้นะครับ ร่างกายจะยังไม่รู้ว่าตัวอ่อนไม่พัฒนาในครรภ์ เพราะร่างกายยังมีการผลิตฮอร์โมนออกมาอยู่ แพทย์จะทำการวัดขนาดถุงน้ำคร่ำระหว่างการอัลตราซาวด์และพบว่าถุงน้ำคร่ำมีขนาดใหญ่มากกว่า 20 มิลลิเมตร แต่ไม่มีการเจริญเติบโตของตัวอ่อนอยู่ข้างใน แพทย์อาจตั้งสันนิษฐานไว้ก่อนว่าคุณท้องลม หลังจากนั้นคุณหมอจะใช้วิธีอัลตราซาวด์ผ่านช่องคลอด เพื่อดูถุงน้ำคร่ำให้แน่ใจก่อนสรุปสมมติฐาน เส้นผ่าศูนย์กลางของถุงน้ำคร่ำน้อยกว่า 20 มิลลิเมตร อาจแสดงถึงการเจริญเติบโตของทารกช้ากว่าปกติ ซึ่งจะทำการนัดมาตรวจอัลตราซาวด์ซ้ำภายใน 1-2 สัปดาห์ถัดไป หากตรวจแล้วไม่พบตัวอ่อนข้างในถุงน้ำคร่ำ หมออาจยืนยันว่าคุณท้องลมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสาระดีๆเกี่ยวกับคนท้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ Family Man คุณพ่อมือใหม่ครับ